คนอื่นเขาตายจนไปเกิดใหม่กันหมดผ่านมาร้อยปีแต่ผีกะพระนางเจ้านางเอิ้งหลงยังคงอยู่มีความอาฆาตแค้นแรงมากและตามไปจัดการถึงคีรีราชรัฐเลยแถมยังมีการรวมร่างกับผีตนใหม่ทำให้ร้ายยิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วจุดจบจะเป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมมาดูกันนะและจำหน้าผู้หญิงที่ชื่อฝ้ายคำคนนี้ให้ดีเรียกว่าเขาเป็นตัวแปรสำคัญในช่วงท้ายเรื่องเลยครับผีตนใหม่ก็คือวิญญาณผีฟองจันทร์ซึ่งเป็นนางรำที่บูชาเลี้ยงผีกะเอิ้งหลงนั่นแหละคุณผู้ชมถูกจับได้ว่ามีชู้นะครับจึงถูกสังหารจนตายฟองจันทร์จึงโกรธแค้นทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องและที่สำคัญเขามีห่วงลูกสาวที่ชื่อฝ้ายคำจึงไปหลอมรวมผูกติดกับผีกะพระนางเจ้านางเอิ้งหลงแต่ว่าการรวมกันครั้งนี้เนี่ย เอิ้งหลงไม่ยอมให้ฟองจันทร์เนี่ยอยู่เหนือกว่าหรอก ฟองจันทร์อยู่ใต้ถูกควบคุมบัญชาโดยเอิ้งหลงนะครับคุณผู้ชมคือถ้าว่ากันอย่างตรงไปตรงมามองตั้งแต่สองคนนี้มีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเอิ้งหลงเขาร้ายกว่าร้ายกว่าแบบหลายเลเวลเลยแล้วเป็นผีมานานกว่าเขาแกร่งกว่าเขาเด็ดขาดมากกว่าเขาโหดสุดๆเลยในขณะที่ฟองจันเนี่ย เข้ามาสู่สิ่งนี้ก็ถูกเอิ้งหลงชักจูงมาโอเคเขาอาจจะมีกิเลสแต่ว่าถ้าเกิดเอิ้งหลงไม่ชักจูงมาเขาคงมาไม่ถึงมาไม่สุดนะครับและที่สำคัญดินว่าเขาต่างจากเอิ้งหลงตรงที่ว่าเขามีความเป็นแม่เขาห่วงลูกสาวอย่างฝ้ายคำมากๆเลยครับฉะนั้นวิญญาณผีฟองจันทร์มารวมกับผีกะพระนางเจ้านางเอิ้งหลงจึงกลายเป็นวิญญาณแพศยานี่แหละที่เขาเรียกว่าวิญญาณแพศยาซึ่งมีความร้ายกว่าปกติมากๆและน่ากลัวสุดๆเลยซึ่งจะไปถล่มผู้คนในเมืองคีรีราชรัฐนะครับแล้วจุดเชื่อมโยงมันอยู่ตรงไหนล่ะทำไมต้องไปเกี่ยวกับคีรีราชรัฐแล้วตัวของเอิ้งหลงเนี่ยเหตุใดจึงไม่ยอมปล่อยผีฟองจันทร์ไปคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูต่อครับนี่คือผังสองเมืองที่เวลาห่างกันหนึ่งร้อยปีแต่มีความเกี่ยวข้องกับความแค้นของเอิ้งหลงนะครับนิดินยกมาเฉพาะคนที่ปกครองเมืองก่อนนะฝั่งสามแสนฟ้าเนี่ยเขาตายหมดละแล้วบางคนก็มาเกิดใหม่อยู่ที่คีรีราชรัฐนะครับคนที่เอิ้งหลงแค้นมากที่สุดก็คือเจ้านางหลวงเกยุรีซึ่งมาเกิดเป็นเจ้านางนันดายตนาเป็นเมียน้อยหรือภรรยาคนที่สองของเจ้าหลวงกำจายแสงเจ้าหลวงกำจายแสงชาติก่อนก็คือท้าวกำจายที่ก่อนตายเนี่ยได้ลั่นวาจาว่าถ้าเกิดมีวาสนาต่อกันนะขอให้ทุกภพทุกชาติเนี่ยได้ดูแลเจ้านางหลวงเกยุรีแล้วมันเกิดขึ้นจริงในชาตินี้เพราะท้าวกำจายมาเกิดเป็นผู้ปกครองเมืองคีรีราชรัฐแล้วก็รักเจ้านางนันดามากๆคือรักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวงนะครับแต่เจ้านางหลวงเกยุรีที่เคยมีอำนาจมากๆเนี่ยกลับต้องมาเกิดเป็นเมียน้อยชื่อเจ้านางนันดานะครับนินว่าอาจจะเป็นเพราะกรรมที่เคยทำกับเจ้านางและพระสนมคนอื่นๆเอาไว้เยอะนะครับชาตินี้ก็เลยต้องมาเกิดเป็นเมียน้อยดูบ้างได้ลิ้มรสความเป็นเมียน้อยว่าจะเป็นยังไงคือแม้ว่าเจ้าหลวงจะรักมากๆนะครับแต่ว่าเขาก็โดนกลั่นแกล้งที่สำคัญนะครับเมื่อมี เอิ้งหลงที่ตามมาเจอนะครับก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ดินว่าโอชีวิตของเจ้านางนันดาเนี่ยวุ่นวายมากๆแต่เขาก็สู้นะสู้สุดใจเหมือนกันจุดเชื่อมโยงมันอยู่ตรงนี้ครับเจ้าหลวงกำจายแสงกับเจ้านางนันดาเนี่ยมีลูกชายหนึ่งคนชื่อว่าเจ้าอินชเวงหรือว่าเจ้าน้อยเจ้าน้อยอินชเวงนะครับซึ่งเป็นผู้ชายที่รักฝ้ายคำฝ้ายคำก็จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงผีกะพระนางเพราะอะไรเพราะว่ามีผีฟองจันทร์ผูกติดอยู่แม่ของตัวเองอารมณ์เหมือนถูกจับเป็นตัวประกันนี่จึงเป็นเหมือนสะพานเป็นที่มาที่ทำให้เอิ้งหลงเนี่ยได้กลับมาเจอกับเจ้านางหลวงเกยุรีที่ชาตินี้ก็คือเจ้านางนันดาอีกครั้งหนึ่งนี่แหละ ชีวิตของเจ้านางนันดาเนี่ยจากที่เป็นเมียน้อยถูกกลั่นแกล้งอยู่แล้วนะแม้ว่าจะสู้นะเดี๋ยวพอเจอเอิ้งหลงอ่ะดินว่าโอปั่นป่วนวุ่นวายหนักยิ่งกว่าเดิมแน่ๆครับและเอิ้งหลงยังได้เจอกับเจ้าหลวงหน่อฟ้าผู้ชายที่เขาเคยรักมากๆในชาติก่อนและยังคงรักอยู่ก็มาเกิดเป็นเจ้าหน่อเมืองแต่ว่าน่าจะต่างจากคนอื่นนะครับเจ้าหน่อเมืองเนี่ยก็เป็นลูกชายของเจ้าหลวงกำจายแสงกับเมียหลวงแถมยังเป็นรัชทายาทลำดับที่หนึ่งที่มีโอกาสนั่งปกครองคีรีราชรัฐสืบต่อไปด้วยนะครับตัวของเจ้าหน่อเมืองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นลูกของเมียหลวงที่ไม่ได้ชอบเมียน้อยแต่ว่าเจ้าหน่อเมืองเองเนี่ยกลับให้ความเคารพเจ้านางนันดาเปรียบเสมือนแม่อีกคนนึงนะครับก็มีความเคารพแล้วก็ลึกๆในใจเนี่ยก็เหมือนจะมีความ ถูกใจชอบถูกชะตาแต่ว่าก็ต้องเก็บอาการรักษาสถานะนี้เอาไว้นะครับคือดินมองว่าอาจจะเป็นเพราะที่ผ่านมาชาติก่อนเนี่ยทั้งคู่เคยรักกันเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองเนี่ยแล้วทั้งคู่ตอนจบก็จบดีจบแบบเข้าใจกันด้วยแต่ว่าอีกฝ่ายก็ตายกันไปก่อนซึ่งถ้าเกิดว่าเอิ้งหลงรู้นะคุณผู้ชมโอ้โหดินว่าอาจจะเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นและตัวเอิ้งหลงเองยังประกาศชัดเจนนะครับว่าไม่อโหสิกรรมให้เจ้านางเกยุรีแล้วก็จะตามสังหารทุกภพทุกชาติไปและชาตินี้มาเจอกันแล้วครับคุณผู้ชมอีกคนที่กลับชาติมาเกิดก็คือยูงคำคู่ปะทะของเอิ้งหลงแต่ว่าถูกเอิ้งหลงสังหารตายไปก่อนเมื่อเกิดเป็นนกยูงลูกสาวของพ่อครูคณะยูงรำแพนที่ฝ้ายคำเนี่ยเขาเข้ามาเรียนการรำนกยูงก็เหมือนจะไม่ชอบฝ้ายคำครับก็พยายามกลั่นแกล้งในขณะที่ฝ้ายคำก็มีผีกะเอิ้งหลงมีผีแม่ฟองจันทร์ด้วยนะครับเป็นจุดที่ทำให้เอิ้งหลงเนี่ยได้เจอกับคนที่เขาไม่ชอบตั้งแต่ชาติก่อนอีกครั้งหนึ่งนกยูงตกที่นั่งลำบากแน่ๆครับวิญญาณแพศยาเนี่ยก่อเรื่องปั่นป่วนวุ่นวายมากมายภายใต้การนำของเอิ้งหลงครับจุดจบก่อนที่จะไปถึงนะครับที่เอิ้งหลงเขาจะตกนรกเนี่ยเห็นว่าระหว่างทางเนี่ยยังมีหลายจุดที่ทำให้เราเนี่ยลุ้นติดตามไปด้วยกันนะครับและที่สำคัญเห็นว่าเราน่าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างไม่มากก็น้อยจากละครเรื่องนี้ครับเพราะฝ้ายคำก็อยากจะให้วิญญาณผีแม่ฟองจันเนี่ยหลุดจากการควบคุมจากการผูกติดกับผีกะพระนางเจ้านางเอิ้งหลงที่บังคับให้ทำชั่วบงการต่างๆแถมตัวเองก็โดนด้วยถ้าไม่ทำเอ้านั่นแม่อยู่ภายใต้การควบคุมเหมือนเป็นตัวประกันเลยนะครับซึ่งตามข้อมูลเรื่องย่อละครก็ทิ้งไว้เป็นปริศนาว่าสุดท้ายเนี่ย ฝ้ายคำจะเลือกยังไงล่ะจะเลือกยอมให้ผีร้ายอย่างเอิ้งหลงวิญญาณแพศยาเนี่ยควบคุมให้ทำชั่วต่อเพื่อรักษาวิญญาณของผีแม่ฟองจันทร์ไว้ด้วยเหมือนกันหรือจะทำลายวิญญาณแพศยาให้ดับศูนย์เพื่อความสงบสุขของทุกคน แล้วต้องเสียแม่ไปจะไม่ได้เจอวิญญาณผีแม่อีกอ่าคุณผู้ชมคิดว่าฝ้ายคำจะเลือกแบบไหนดินว่าฝ้ายคำเนี่ยจะเลือกอย่างหลังคือเลือกทำลายวิญญาณแพศยาไปเลยครับคือยอมเสียวิญญาณแม่ไปด้วยเหมือนกัน เพื่อแลกกับความสงบสุขของทุกคนทุกคนหมายถึงตัวเขาเองด้วยนะหมายถึงคนที่เขารัก หมายถึงเจ้าอินชเวงหมายถึงคนรอบตัวทั้งหมดอ่ะไม่งั้นมันย่อมมีการบาดเจ็บมีความสูญเสียเกิดขึ้นอีกแน่และที่สำคัญถ้าว่ากันตามตรงถ้าเขาอยากให้แม่ของเขาหลุดจากการควบคุมผูกติดจริงๆอ่ะแม่เขาก็ตายไปนานแล้วแม่ฟองจันทร์อ่ะดินเชื่อว่าสุดท้ายเขาจะทำใจได้และน่าจะเลือกทางออกวิธีนี้และจุดจบของเอิ้งหลงนะครับตามข้อมูลมีการระบุว่าสุดท้ายเขาก็ไม่เคยรู้สึกผิดบาปเลยก็ทำชั่วไม่หยุดนะครับเขาก็จะตกนรกขุมที่ลึกที่สุดเราจะมาลุ้นติดตามกันนี่เป็นเพียงโครงนะครับแต่อย่างที่นินบอกเลยว่ามันยังมีจุดที่น่าลุ้นในระหว่างทางมาอาจจะพลิกไปพลิกมาดินชวนดูสดนะครับละครวิญญาณแพศยาทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา หกโมงตรงทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดและสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ที่แรกทาง True ไอ ดี และถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครวิญญาณแพศยานะครับก็กดติดตามกับดินทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับเราพบกันคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ